ข้อ11เนี่ยอันนี้เขาอยากจะรู้ว่าเลข100จะอยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็ดูคำว่าแถวก็คือตรงเนี้ย มันจะมีแถว13กับแถว14ดังนั้นกูเขียนรอไว้เลยนะ จนถึงแถว13กับแถว14นะอันนี้ถึงแถว6แล้วถูกปะเอาแถว7ตรงนี้แล้วกัน7 แล้วก็8
อืม
9 10 11 12 13เนี่ย ตัวเลือกมันมีแถว13กับ14แถวเนี้ย ทีนี้ครูจะถามอย่างนี้ แถวที่2มีกี่จำนวน แถวที่2มีกี่2 จำนวนแถวที่3ก็มี
สองสอง สาม
3จำนวนแถวที่4มี4จำนวนแถวที่6ก็6จำนวนแถวที่7ก็ต้อง7จำนวนถูกปะ
อือฮึ
อยากจะเขียนเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่นี่กูจะถามงี้1มันเป็น3ได้ยังไง แล้ว3ตัวเนี้ยทำให้เป็น6แล้ว6เนี่ยทำให้เป็น10แล้ว10เนี่ยทำให้เป็น15ครูอยากจะรู้ตัวสุดท้ายของแต่ละแถว
สองหกสามหกสี่หกห้าหกหก
ครูอยากจะรู้ตัวสุดท้ายของแต่ละแถว โอเค เอาตัวสุดท้ายตรงเนี้ยนะ มาทำอะไรกับไอ้นี่ มาเป็นไอ้นี้
บวก
บวกโอเคนี่ไง3บวก3เป็น6 6ไปบวก4เป็น10โอเคเนาะอ้าวฉะนั้นเนี่ย21ก็ต้องไปบวกกับ7ถูกป่ะ
ห้า
ก็กลายเป็น
28
28นะแล้วก็28ไปบวกเลขของแถวเนี้ย แล้วก็จะได้ตัวเลขตัวสุดท้ายของแถวของมา อันนี้ตัวเลขที่ครูเขียนนี่คือตัวเลขตัวสุดท้ายนะ เนี่ย28บวก8ได้36 36ไปบวก9อ้าวก็ได้เป็นอะไรออกมาก็เขียนไว้ อันเนี้ยแล้วก็ไปบวก10ก็กลายเป็น อย่างเงี้ย โอเค แล้วก็บวกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
66
66บวกอีก12ก็กลายเป็น 78แล้วก็มาบวกอีก 13ก็เป็น91ทีนี้ก็นับนิ้วเอาแล้วมันต้องเป็นแถวที่14แน่ๆเลยถูกป่ะ
78 91
เพราะแถวที่13ตัวท้ายคือ91ถูกป่ะ91ฉะนั้น นับนิ้วเลย91แล้วก็92 93เขียนเอาก็ได้92 93แล้วก็นับไปสิมันตัวที่ร้อยอยู่ที่ตัวหลักที่เท่าไหร่ก็นับนิ้วอ่ะก็93 92 93 94 95 96 97 98 99 100ได้แล้ว อย่างเงี้ย เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของการสังเกตนะ แต่ละข้อบางทีหลักก็ไม่มีอะไรก็คือต้องดูข้อของเขาแค่นั้นแหละ